ยามปานาจา โย
เอ้า เดี๋ยวเขา
โม
เดี๋ยวเขาไปถาม
นาจายโย อุปานินาสายาปานาจา โย จา
อ๋อคนทำพิธีเรียบร้อยแล้วค่อยมา
โย
ยังมีชีวิตอยู่แล้วก็ได้กราบได้ไหว้กันได้เห็นตัวเป็นๆวาระสุดท้ายก็เหลือแต่ร่างกายไร้วิญญาณ ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านแสดงธรรมให้พวกเรา ได้ยินได้ฟังในวันนี้ ตั้งแต่สมัย พระสงฆ์สามเณร เยอะๆจำนวนมากแต่ก่อนท่านทำ เพื่อได้ใช้ประโยชน์ท่านบอกว่าท่านทำถวายหลวงพ่อน้อย แต่พอจะเผาท่านบอกว่าอย่าเพิ่งเผา ถ้าไม่เผาหลวงพ่อเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันก็เลยว่าไม่เผาก็ไม่เผา ก็เลยเอาตัวนี้กลับมา ทีนี้หลวงพ่อก็สั่งไว้ว่า ให้เผาให้ใส่หลวงพ่อเป็นรูปสุดท้าย แล้วก็เผาไปเลย ก็ทำตามเจตนาปรารภของหลวงพ่อ ผู้มีความตั้งใจ ท่านทำเองกับมือท่านเพราะท่านมีวิชาความรู้ในด้าน ช่างไม้ เราก็จะได้เห็นว่าท่านมีแต่ศาลาไม้ ที่ไหนก็มีแต่ไม้ไปหมด หีบตัวนี้ท่านก็ทำขึ้นเพื่อท่านเอง ถือว่าท่านเป็นบุคคลที่ไม่ประมาทในชีวิต ไปคุยกับหลวงพ่อเดี๋ยวนี้ ฟ้าครึ้มมา ไปบอกหลวงพ่อเลยคนพูดกันได้ อาตมาบอกแบบนี้จันหนึ่งก็มาพูดกับหลวงพ่ออยู่ประมาณสักสิบนาที ทุกอย่างก็เรียบร้อยไม่มีฟ้ามีฝน อาตมาบอกว่าหลวงพ่อ ถ้าอยากให้งานเรียบร้อยหลวงพ่อชอบคนเยอะๆหลวงพ่อชอบพระเยอะ รักษาการทำงานนำ
ต่อไปก็กล่าวคำคารวะศพหลวงปู่พร้อมกันนะโมพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะเทเรปมาเดนะ ดาวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทัง พันเต เท เรปมาเดนะ ดาวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโนพันเต เท เรปมาเดนะ ดาวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโนพันเต
ปู่หนูพิน
ไปแล้วก็ ยาว
<laughs> บ้านบ่ทันได้นั่น บ้านบ่ทันได้จุด เรียบร้อยแล้วตัวนี้ โอ้ กู เอาวิธี จุดเพิ่งกันมันเป็นเสร็จสับพิธีแล้วครับนี่ ครับ เจ้าคณะอำเภอ พระครูวิชัยธรรมคุณ เจ้าคณะอำเภอ ฝ่ายธรรมยุทธ์ของอำเภอบ้านดุง ครับ เป็นกะจุดเพลิงเรียบร้อยเป็นอันว่าเสร็จสับพิธี ครับ กับอาจารย์หลวงปู่หนูพิน วัดบ้าน โนนงาม เสร็จสับเรียบร้อยละบาทนี้ รอเบิ่งแต่ ไฟขึ้นทอนตัว เสียงทานแตก